เมื่อวานนี้ประเทศไทยเฮกันลั่นเลยค่ะ รับข่าวดีรับ high season เพราะว่าเราก็จะมีแหล่งดึงดูดหรือว่าจุดหมายปลายทางอีกจุดหนึ่งแหละที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สนใจในเชิงประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลก
อืม
สมัยสามัญครั้งที่ 45 ที่กรุงริยาดซาอุดิอาระเบีย ประกาศรับรองการขึ้นทะเบียนค่ะ ให้เมืองโบราณศรีเทพ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งล่าสุด
อืม
ของไทยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกลำดับที่ 7 ของไทยนะคะ โอ้เมื่อวานนี้ปรบมือกันดังสนั่นเลยค่ะทั้งในที่ประชุมด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทั้งที่อุทยานศรีเทพเองที่เขามีการแบบจัดอีเวนต์นะแล้วก็เปิดเหมือนกับถ่ายทอดสดอะฟังพร้อมๆกัน
ครับ อืม ให้ได้ชมกันครับ
มีแบบคนไปอยู่ที่นั่นกันเต็มเลยแล้วโบกธงชาติไทยกันโบกสะบัดเลยนะคะ แสดงความยินดี